ทุกคนเคยนอนไม่หลับกันไหมคะ รู้ไหมคะว่านอนไม่หลับในภาษาจีนพูดยังไง วันนี้เรามาเรียนกันค่ะ ก่อนอื่นเลยไปเรียนคำว่านอนกันก่อนค่ะ คำว่านอนออกเสียงว่า睡睡ยังสามารถพูดได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ睡觉睡觉นอนไม่หลับค่ะ睡不着睡不着หรือพูดได้อีกอย่างหนึ่งค่ะ睡不着觉睡不着觉
นอนไม่หลับในภาษาไพเราะยังสามารถใช้คำว่า失眠失眠ยกตัวอย่างเช่นฉันนอนไม่หลับ我失眠了我失眠了แล้วเวลาที่คนนอนไม่หลับคนก็จะพึ่งยาใช่ไหมครับยานอนหลับเรียกว่า安眠药安眠药安眠药吃多了对身体是不好的
ยานอนหลับทานเยอะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ
ไม่ทราบว่าตอนนอนไม่หลับทุกคนทำไงครับ
ค่ะ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดความรู้ภาษาจีนดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดบวกทางด้านขวาด้วยค่ะ